สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ แล้วก็ VIP เช้าบ่ายเนาะนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ 3 กับ 4 ตัวรองก็คือ 1 นะคะ ก็รูด 3 รูด 4 เนาะหรือไม่งั้นก็ 30 31 34 36 37 39 40 41 43 45 47 48 ตัวรอง 1 ก็คือ 10 13 14 15 17 18 3 ตัวก็ 4 3 1 3 1 5 4 7 1 5 1 7 เนาะต่อไปนิเคอิบ่าย ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 ตัวรองก็คือ 7 นะคะ เลขมันจะต่างกันแค่ อันนั้นเป็น 3 เนาะต่างกันเลข 7 ตัวหนึ่งเนาะ10 13 14 15 17 18 40 41 42 45 47 48 70 71 73 74 75 78 3 ตัวก็ซื้อ 1 4 8 1 4 7 4 7 8 เอาอย่างนี้ก็ได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะ8ก็เอามาจากหนุนเดอร์ VIP หนุนเดอร์ถ้าจะซื้อนะ ต่อไปเป็น VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 7 กับ 4 ตัวรองก็คือ 8 นะคะ ก็ 70 71 73 74 75 78 40 41 43 45 47 48 80 81 83 84 85 87 3 ตัวก็ 6 8 5 8 4 5 7 4 8 7 4 5 7 4 1 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็น VIP บ่าย ตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 ตัวรองก็คือ 0 กับ 3 เราเน้นเฉพาะตัวเด่นแค่นั้นนะคะ 80 81 83 85 87 10 13 14 15 17 18 01 03 04 05 07 08 30 31 34 35 37 38 815 037 แล้วก็ 081 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้ง 4 แนวทางเนาะหรือไม่งั้นก็รูดรวม 148 เนาะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆเด้อโชคดีทั้ง 4 แนวทางนะคะ จากช่องวุ้นเส้นพารวยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีทุกคน บางครั้งเพื่อนๆอาจจะได้ยินแต๊ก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 มันเป็นที่สายหูของเราเด้อมันเคาะกันเราจะว่าเสียงอะไรต๊อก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 มันเป็นเสียง หูฟังเรามันเคาะกัน โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ